สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ อี พี นี้นะครับก็มานำเสนอเหรียญกรมหลวงชุมพรอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรที่จัดสร้างโดยสมาคมชาวประมงปากน้ำชุมพรนะครับ นี่ จัดสร้างเป็นที่ระลึกในการสร้างพระตำหนักนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ที่เห็นในรูปนี่เป็นเนื้อเงินนะครับ ประกอบด้วยพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ น่าจะเป็นบล็อกเดียวกับ เหรียญหลักเมืองชุมพรปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นตราสมอเรือแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาส่งรายละเอียดกันทีละเหรียญนะครับ เริ่มจากเหรียญทรงกลมก่อนนะครับ นี่เหรียญทรงกลมก็จะเป็นเหรียญใหญ่นะครับ เหรียญพิมพ์ใหญ่ ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นบล็อกเดียวกับ เหรียญหลักเมืองปีสามห้านะครับ นี่ มาส่องดูรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ ค่อนข้างที่จะคมชัดแล้วก็หล่อเหลาเลยนะครับ มีเม็ดตาให้เห็นทั้งสองข้างนะครับ ส่องดูในดวงตานะครับ นี่ลายผมนะครับ จะเป็นเส้นๆเลยนะครับ พื้นเหรียญนะครับ มีความเรียบตึงนะครับ เครื่องราชดูนะครับ คมชัดลึกนะครับ นี่เครื่องราชนะครับ รายละเอียดชัดเจนนะครับ มีความคมชัด นี่พื้นเหรียญก็ต้องมีความเรียบตึงนะครับ นี่ ตัวอักษรนะครับพลเรือเอกนะครับ พระเจ้า บรมวงศ์เธอนะครับ กรมหลวงชุมพรนะครับผม เขตอุดมศักดิ์นะครับ เนื้อเงินนะครับ จะปรากฏเส้นรัศมีให้เห็น อย่างชัดเจนนะครับ วิ่งเข้าจากขอบเหรียญวิ่งเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับ นี่เพราะว่าเนื้อเงินเป็นเนื้อที่อ่อนนะครับ เมื่อถูกปั๊มก็จะมี เห็นเส้นรัศมีชัดเจนและเห็นได้ง่ายนะครับ นี่ส่งด้านหน้านะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นตาสมอเรือแบบนี้นะครับ นี่ดูตรานะครับ คมชัดลึกนะครับ รายละเอียดนะครับ คมชัดนะครับ ชฎานะครับ คมชัดเส้นสายคมชัดนะครับ ดูนะครับ พื้นเหรียญนะครับ เรียบตึงแล้วก็ปรากฏเส้นรัศมี จากขอบข้างวิ่งเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับ ชัดเจนนะครับ ขอบนะครับ ตั้งฉากเลยนะครับ ตัวอักษรนะครับ สมาคมชาวประมงนะครับ ปากน้ำนะครับผม ชุมพร นี่ตรงนี้ก็จะเขียนพศนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ นี่ตรงนี้เป็นตราคล้ายช่อดอกไม้นะครับ ด้านบนนะครับตัวอักษร ที่ระลึกเปิดพระตำหนักนะครับผม นี่หูเหรียญนะครับต้องมีเนื้อปิ้นอยู่นิดนึงนะครับ รูเจาะนะครับมีเนื้อเกินเนื้อปิ้นอยู่นิดนึงนะครับ นี่ขอบข้างนะครับ ขอบข้างเป็นขอบข้างปั๊มนะครับกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ นี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ขอบข้างปั๊มกินแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่นะครับผม นี่ในส่วนของพิมพ์ใหญ่นะครับทรงกลมนะครับ คราวนี้มาดูพิมพ์เล็กนะครับ นี่พิมพ์เล็กเป็นทรงรูปไข่นะครับผม ก็จะด้านหน้าก็เป็นบล็อกเดียวกับเหรียญกรมหลวงหลักศาลหลักเมืองปีสามห้านะครับ มาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ นี่เป็นลนลายผมก็มีลายผมนะครับเส้นคิ้วชัดเจนนะครับ นี่ส่งเข้าไปดูด้านในก็ปรากฏเม็ดตานะครับ เม็ดลูกในตานะครับของเสด็จพ่อทั้งสองข้างนะครับ นี่จมูกคมชัดสวยงามนะครับเครื่องราชนะครับชัดเจนนะครับ นี่มีความละเอียดแล้วก็มีความคมชัดนะครับพื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ เนื้อเงินจะปรากฏเส้นรัศมีนะครับ นี่ตัวอักษรนะครับเขียนพลเรือเอกนะครับพระเจ้าบรวงศ์เธอนะครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ส่งตะแคงเล่นแสงนะครับเห็นเส้นรัศมีจาก ขอบข้างนะครับวิ่งเข้าสู่ศูนย์กลางเหรียญนะครับชัดเจนนะครับในส่วนของเนื้อเงินนะครับ พื้นเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตราสมอเรือแบบนี้นะครับ มีชฎานะครับอยู่ภายใต้ชฎาแล้วก็กงจักรอยู่ตรงกลางนะครับ รายละเอียดคมชัดลึกนะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับมีเส้นรัศมีชัดเจนนะครับเนื้อเงินนะครับ ตัวอักษรนะครับ คมชัดลึกนะครับ เห็นว่าที่ระลึกนะครับเปิดพระตำหนักนะครับผม นี่ดูพื้นนะครับ มีความเรียบตึงแล้วก็มีเส้นรัศมีขอบข้างนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นพศนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ตัวอักษรฝั่งนี้ก็เขียนสมาคมชาวประมงนะครับ ปากน้ำชุมพรนะครับ นี่ด้านข้างปรากฏเส้นรัศมีชัดเจนนะครับ ในส่วนของเนื้อเงิน หูเหรียญนะครับ ต้องมีเนื้อปิ้นอยู่นิดนึงนะครับ นี่ ขอบข้างนะครับ ขอบข้างปั๊มกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ปั๊มกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่นะครับ จำนวนการจัดสร้างนะครับ ทั้งเหรียญพิมพ์ใหญ่แล้วก็เหรียญพิมพ์เล็กนะครับ ในส่วนของเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินจะสร้างพิมพ์ใหญ่ห้าร้อยเหรียญนะครับ พิมพ์เล็กห้าร้อยเหรียญนะครับ ส่วนเรื่องราคาเล่นหายังไม่แรงมากนะครับ ยังอยู่ที่หลัก หลักพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับ นี่ น่าบูชาน่าสะสมนะครับ หายากนะครับห้าร้อยเหรียญเองนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ นี่เรื่องพิธีการปลุกเสกนะครับ เท่าที่ผมค้นหาประวัติดูก็ มีการปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่นะครับ มีหลวงพ่อคล้อยนะครับวัดถ้ำเขาเงิน หลวงพ่อท้วมวัดปากน้ำนะครับ หลวงพ่อบุญมาวัดถ้ำโพงพางนะครับ เกจิ เป็นต้นนะครับ นี่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ